ว่ายังไงจะจังหวะนี้โอ้โหสุดๆอะมาไหมเข้าไหมจ้าเออยังไงจังหวะนี้โอ้โหหน้าเขียวกระจายจะหน้าเขียวกระจายกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านเลยนะจ๊ะแล้วนี้พบกันเช่นเคยกับช่องชวนมาดูจ้าเออแล้ววันนี้นะจ๊ะเราจะมารีวิวเกมสาวถ้ำสาวใจจ้าเข้าไม่เข้าฝากติดตามด้วยเด้อแล้ววันนี้นะจ๊ะเราเติมเครดิตกันมาด้วยงบ หนึ่งพัน จ้าเออวันนี้มาจุกๆจ้าเอ้ยเริ่มกันที่เบสยี่สิบจ้ะสิบหมุนเทอร์โบเลยจ้าเอ้ยวันนี้มีทุนจะเอาใจสายมีทุนหน่อยเนาะเอ้ยยังไงจะ bet ยี่สิบเออเออ bet ยี่สิบเอ้ยนิ่งว่ะเฮ้ยหน้าคิวกระจายยังไงเออต่อไปต่อไปเพื่อนๆเอ้ยยังไงสิบมาไหมไม่รอดจ้าโอ้โหวายเต็มหน้ากระดานเท่าไหร่จะหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่จ้าไอ้หน้าเจมายังไงเออเจมาหรือเปล่าเอ้ยยังไงเอ้ยเข้า scatter ไปแล้วจ้าสิบหมุนฟรีกันไปเลยอ้าวยังไง scatter แจกหนักหรือเปล่าหรือจะยังไงเฮ้ยเจมายังไงเออเข้าต่อหรือเปล่าไหลกันต่อหรือเปล่าหน้าเอกระจายยังไงยังไงจ๊ะเออเออหน้าเขียวไม่รอดเฮ้ยเข้าดีไหลดีอยู่นะ สี่พันสามร้อยยี่สิบ จ้าเอ้ยเออสุดๆเข้าดีไหลดีอยู่เด้อหน้าสิบยังไงเอ้ยเข้าดีไหลดีจริงๆหน้าเขียวนั่นไงไม่รอดจ้ะเพื่อนๆไม่รอดหรอกเอ้ยหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบจ้าหมุนสุดท้ายยังไงหมุนสุดท้ายเข้าไหมยังไงเออยังไงจ๊ะเอ้ยหน้าเจเก้าร้อยหกสิบแปดจ้าเอ้ยสุดๆสุดๆไปต่อที่เบสยี่สิบเข้าดีจริงๆเบสยี่สิบเอาเรื่องเบสยี่สิบเอาเรื่องเอ้ย โอ้โห ห้าร้อยยี่สิบสองจ้า เออ แล้วเราจะกดซื้อสปินแล้วนะเพื่อนๆ อ่ะ เราจะสูตรของเราก็คือถ้าสิบมากกว่าหนึ่งตัวเนี่ย เราจะซื้อทันทีแถวหน้านะ สิบ แถวหน้ามากกว่าหนึ่งตัว กดซื้อ อันนี้คือสูตรของเรา อ่ะ ลองจัดดูนะจ๊ะ สิบหมุนจ้า เอ้ย เป็นไงเข้าสูตรหรือเปล่า ยังไง เฮ้ย ยังไงจ้า ยังไง เฮ้ย เคมา เคมาไหม โอ้โห กระจาย เอ้ย เข้าสูตรเว้ย เข้าสูตร ยังไง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่จ้า เอ้ย กำไรแล้ว กำไรแล้วจ้า เอ้ย ยังไง เออ โอ้โห เอ้ย สิบมากระจาย หน้าสิบกระจาย ยังไง ห้าร้อยสามสิบ เออ เข้าสูตรไหมจ้า เข้าสูตรไหมจ้า ยังไง เออ สี่ร้อยสามสิบสองจ้า เอ้ย อีกสี่หมุน หน้าเขียว ยังไง แปดร้อยจ้า เออ เข้าดีอยู่เด้อ สูตรใช้ได้เด้อ สูตรใช้ได้ เออ เคมาไหม โอ้โห ไม่มาวะเฮ้ย หน้าฟ้ามา เอ้ย เก้าร้อยหกสิบ อืม เหลืออีกหนึ่งหมุน ยังไงจ๊ะ โอ้โห สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ กำไร สามพันกว่าจ้ะเพื่อนๆ อี ลองเอาสูตรนี้ไปใช้กันได้นะเพื่อนๆจ๋า ไอ้ถ้าสิบแถวหน้ามากกว่าหนึ่งตัวก็ลองกดซื้อดูเนาะเพื่อนๆ ไอ้โหย หน้าฟ้ากระจาย จิกเล็กๆนะจ๊ะ เอ้ย ยังไง สี่พันสามร้อยสี่ จ้า และเช่นเคยนะจ๊ะ คลิปนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะจ๊ะ โอ้โห เท้า scatter อีกแล้วจ้า ช่ำๆอีกแล้ว ช่ำๆกันอีกแล้วจ้า เอ้ย คิวกระจายยังไง เอ้ย เออเฮ้ย หมุนฟรีรอบนี้ไหลรัวๆหรือเปล่าจ๊ะ โอ้โห เคมา เออ สุดๆ เออ ยังไง โอ้โห หน้าเขียว สิบมาไหม เฮ้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ จ้า เฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่องอยู่ เออ ยังไงจ๊ะ เอาเรื่องอยู่นะ ว่าไม่ เออ เคมา โอ้โห เออ ฉ่ำๆไป ยังไง เออ เอาเรื่อง เอาเรื่อง หมุนฟรีเอาเรื่อง โอ้โห สามพันหกร้อยห้าสิบสองจ้า เออ ยังไง ไม่เข้าสิบเว้ย โหย เออ สี่พันแปดร้อยห้าสิบจ้า
และเงินรางวัลรวมที่เราเล่นได้วันนี้ทั้งหมด สองหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบสอง จ้า ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องชวนมาดูด้วยนะจ๊ะ แล้ววันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายค่ะ